บริษัท Mister Cup Thailand จำกัด เป็นผู้ผลิตจัดจำหน่าย แล้วก็ส่งออกสินค้าจำพวกผง ทรี in วัน กาแฟผง ทรี in วัน ตรา Mister Cup ช็อกโกแลตผง ทรี in วัน ตราบูมูส ชานมผง ทรี in วัน ตราเอเลที ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในด้านของ list รายชื่อคู่ค้าเองเราก็มีคนมาคุยกับเราเนี่ยหลายเจ้าเช่นเดียวกัน ถือว่าโครงการนี้เอื้อประโยชน์และโอกาสให้แก่ผู้ประกอบการไทย ในฐานะที่เป็น เอส เอ็ม อี ในการพบปะพูดคุยกับคู่ค้าชาวจีน ทางเราเองเนี่ยจะนำความคิดเห็นต่างๆเหล่านั้นนำกลับมาปรับปรุงพัฒนาสินค้าของเราให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าที่ประเทศจีน ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมโครงการ Trade Mission Marketing ของ Thaitrade ดอท คอม
เราก็นำนักธุรกิจไป สิบสาม รายนะคะที่เป็นสมาชิก Thaitrade ดอท คอม นะคะแล้วเราก็ให้ทางสำนักงานของเราที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย ทำทำนัดหมายเจรจาการค้า นะคะเพื่อที่จะมาดูว่ารสนิยมเขาเป็นยังไงและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังได้เชิญเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ที่มีชื่อของจีนเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการขายผลไม้เว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการขายอัญมณีแล้วก็เว็บไซต์ที่ขายของทั่วๆไปอุปโภคบริโภคอันดับหนึ่งของเมืองจีนเนี่ยมาให้ความรู้ว่าในเมืองจีนเนี่ยเขาไปขนาดไหนแล้วแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับภาคเอกชนด้วยอะค่ะ